มาเฮ็ดนี่ได้จักมื้อละจักอาทิตย์ละฮอดเดือนละ
อ๋อ ตั้งแต่เปิดร้านมา
อ๋อเปิดได้จักมื้อแล้วนี่
เปิดได้เดือน เดือน เกือบเดือนปลาย
เกือบเดือนปลายแล้วแม่นบ่อ๋อเงินเดือนน่าจะสูงนะอยู่นี่เนาะ
เออ ตรงมาเซเว่นมาตลอดบ่ มา มาทุกมื้อตอนสวย มากินข้าวอ่ะ มากินอีหยังอยู่นี่เซเว่น
สบายดีทุกคนเนาะวันนี้ก็อยู่กับบ่าวอ้นคือเก่าเจ้าอยู่กับซ่องอ้นสุวันนะพน CHANNEL นะทุกคนนะ วันนี้อ้นสิพาทุกคนไปเบิ้งเซเว่นสาขาที่สามนะทุกคนนะ เซเว่นอยู่สปปลาวทั้งอยู่ทั้งหมดมีอยู่สามสาขาเนาะ สาขาแรกอยู่ที่อ่า อยู่ทางอัน วัดไต่เนาะบ้านวัดไต่น้อย นะทุกคนเนาะ นี่ อยู่อันนี้อ้นมาจากอ่าตลาดตามวิไสนะนี่นะตลาดตามวิไส เมืองไซธานีนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ ไปเบิ้งสาขาที่สามกันทุกคน สาขาที่สองแม่นอยู่หองไก่แก้วเนาะอยู่แถวท่าหลวงทุกคนเนาะ พาทุกคนเบิ้งภาพบรรยากาศภายใน ภายในตัวเมืองอ่าไซธานีนะทุกคนอันนี้เป็นคณะป่าไม้นะทุกคนคณะ ในอ่าการศึกษา มหาลัยของ ลาวนะทุกคนนะอันนี้ คณะอ่า ป่าไม้นะทุกคน นี่ สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้นะทุกคนนะนี่ป่าไม้ ตอนนี้เขาจะเข้าเขตอ่า บ้าน ดงโดกแล้วทุกคนไปดงโดกห้องมหาวิทยาวิทยาลัยนะทุกคน สาขาเซเว่นสาขาที่สามก็ อยู่ ตลาดเนาะแถวตลาดอ่าตลาดดงโดกทุกคนตลาดเขตดงโดกนะทุกคน ไปนี้เขามันเลี้ยวเลี้ยวซ้ายนะทุกคนเนาะ นี่เป็นที่เข้าไปนี่จะเป็นอ่ามหาลัยนะทุกคนเนาะ ไปเบิ่งเส้นทางนะทุกคนเนาะ บางคนก็ยังบ่ฮู้เส้นทางมาว่าไปตลาดเขตไปแบบใดเนาะมาโอนสิพาทุกคนไป อันนี้เป็นเขตอ่ามหาลัยนะทุกคนนะ มหาลัยแห่งชาติของลาวนะทุกคน นี่ อันนี้ก็จะเป็นม่อนจอดรถจักรของนักศึกษาที่มาเรียนเนาะนักเรียนนักศึกษาทุกคน ทางค่อนข้างที่จะแคบนิดนึงนะ อันนี้เป็นศูนย์อาหารมอซอเนาะพวกขวามือทุกคน บ่มีรถจอดหลายๆนะรถรถออกมา นักศึกษากำลังเลิกเรียนตอนนี้มาประมาณสี่โมงนะทุกคน สี่โมงนะสี่ โมงครึ่ง รถลาค่อนข้างที่จะหลายนิดนึงนะทุกคน นี่ก็มีร้านแปลงรถ ร้านอัดฉีดรถจากรถใหญ่นะทุกคนนะ มีร้านตัดผม ร้านเฮ็ดคอกเฮ็ดแก้วเป็นคลินิกเนาะทุกคนเนาะตลาดทุกคน ที่ดงโดกแบบนี้นะเข้าเขตดงโดก บ้านดงโดก เลี้ยวขวาไปโอ้มีรถหรูพร้อม บี เอ็ม เนาะทุกคนเห็นบ่ รถหรูในลาวก็จะมีหลายนะทุกคนนะ อันนี้ทางเพิ่นหากระเฮ็ดแล้วนะทุกคน เป็นทางปูคอนกรีต ปูเส้นนี้เนาะ ปกติเส้นนี้ก็เป็นทาง หินแห่นะทุกคน นี่มาฮอดอันนี้จะเป็นหลังมอซอเด้อทุกคน มอซอเลี้ยวขวาไปนี่เป็น เขตตลาดนะทุกคน ตลาดเขตนะคนเอิ้นว่าตลาดเขตดงโดก มันจะมีสองตลาดนะตลาดเขตดงโดกกับตลาดดงโดกนะทุกคนนะ ตลาดดงโดกมันอยู่หลังวัดเนาะหลังวัดบ้านดงโดกนะทุกคน นี่เข้ามานี่ก็จะแวะประมาณทุกคนนะ มีอเมซอนพร้อมอยู่ในนี้เนาะอเมซอน เพิ่นก็เปิดอยู่ลาวทุกคน นี่ทุกคนเห็นบ่เห็นป้ายบ่ ข้างหน้าเนาะ เซเว่นสาขาที่สามนะทุกคน นี่เราเข้าไปเบิ่งกันว่ามีคนมาซื้อคอกซื้อเครื่องหลายนะทุกคน เซเว่น ผมเดินเล่นเล่นเซเว่นที่ลาว อันนี้เนาะทุกคนเซเว่นสาขาที่สาม มาจากทางพุ่นแม่นมาจากอ่าบ้านนาท่วมเนาะทุกคนเนาะ มาจากซีเกมเนาะ หอพักซีเกมนี่ เนี่ยทุกคน คนก็มาฮอดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะย่างเข้าไปเบิ่งในเซเว่นนะทุกคนนะ ว่ามันมีอหย่างแปลกใหม่บ่ทุกคนเนาะ คือกับสาขาหนึ่งสองบ่ทุกคนเนาะ ไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางในทุกคน เซเว่นเซเว่น สบายดี พนักงานกำลังจัดเครื่องทุกคน นี่ส่วนนี้เป็นขายเกี่ยวกับ สุขภัณฑ์นะทุกคนนะ เป็นโฟมรองงาทุกคน อันนี้เป็นเครื่อง เล่นเด็กน้อยทุกคน นี่ เนี่ยอยู่นี่ก็จะมีบ่อนนั่งนะทุกคนนะ บ่อนนั่งแบบอันนี้เนาะ บ่อนนั่งให้กินแต่ว่าแดดจะแยงหน่อยนึงเนาะตอนแรง
โซนนี้เป็นโซนน้ำนะทุกคนน้ำดื่มนี่เป็นยายอกกันยุงต่างๆทุกคนโอ้พนักงานเซเว่นกำลังจัดเครื่องใส่เนาะอันเขาสอบถามเนี่ย
โดย
อันลูกค้าเข้ามาหลายบ่แต่ละมื้อ
หลาย
หลายแม่นบ่มื้อนึงอ่าขายจะได้จักรายการ
เอ่อ เพราะว่า อั่น แต่ละกะหั้นน่ะ เขาเจ้าจะรวมยอด มีแต่ผู้ช่วยเบิ่ง
อ๋อน้องบ่ได้เบิ่งเนาะ
โดย
<laughs> มาเฮ็ดนี่ได้จักมื้อละจักอาทิตย์ละฮอดเดือนละ
อ๋อ ตั้งแต่เปิดร้านใหม่
อ๋อเปิดได้จักมื้อแล้วนี่
เปิดได้เดือน เดือน เกือบเดือนปลาย
เกือบเดือนปลายแล้วแม่นบ่อ๋อเงินเดือนน่าจะสูงนะอยู่นี่เนาะสูงอยู่บ่
อั่น เงินเดือนนี้มันบอกบ่ได้เจ้า
บอกว่าได้เป็นความลับเนาะ
โดย
เดี๋ยวคนอื่นจะมาสมัคร
<laughs>
<laughs> เอาพนักงานนี่มีจักคนก็
พนักงานหลายเดะ
หลายวะ
โดย มีพนักงานประจำแล้วก็มีพาร์ตไทม์นำ
อ๋ออันนี้เพิ่นเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ
แม่น จะเปลี่ยนกะกัน
อ๋อสอดแจ้งเนาะ
โดย มีสามกะ
อ๋อ สามกะบ่มีกระเทยติ <laughs> โดยอาเข้าใจ
หลาย <laughs>
นี่ทุกคนสัมภาษณ์น้องเพิ่นเนาะสาวนี่อันนี้เป็นโซนน้ำดื่มนะน้ำดื่มอ่าเมืองโออิชินะตู้หนึ่งสิบสิบสี่พันกีบนะทุกคนสิบสี่พันสิบสี่พันกีบนะทุกคนอันนี้น้ำมะพร้าวเก้าพันไปนะทุกคนน้ำดื่มมีหลายยี่ห้อนะจากแบรนด์จากไทยอันนี้เป็นแฟนต้าเป็นโค้กต่างๆเนาะเบิ่งเบิ่งแฟนต้าตัวที่เป็นกระป๋องเก้าพันกีบนะทุกคนนี่ประมาณยี่สิบบาทประมาณนี้แหละฮอนละพอเงินลาวค่อนข้างที่จะเฟ้อนะทุกคนอันนี้เวลาโอ้มีสตาร์บัคนะทุกคนสตาร์บัคห้าสิบแปดพันนะทุกคนขวดละร้อยนะเกือบร้อยนี่กาแฟปลายาวปลายางนะทุกคนโอ้มีเบียร์เบียร์ลาวป่องแบบนี้สาวสามพันนะทุกคนเบียร์สร้างเบียร์สร้างเบียร์สร้างก็สองห้าพันนะทุกคนห้าสิบบาทห้าสิบบาทโซนนี้เป็นโซนน้ำดื่มกดเนาะแบบกดนี่กดที่นี่อันก่อนนะนี่น้องมันมาเซเว่นเลิกเรียนแล้วเข้าเซเว่นมันเย็น <laughs> คนก็เข้ามาหลายนะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นแหล่งชุมชนนะทุกคน ชุมชนมีนักเรียนนักศึกษาต่างๆเนาะ เซเว่นเซเว่น ประเภทเอ่อ สโลกสลายต่างๆเนาะมี โอเคเนาะตอนนี้อ้นก็นั่งอยู่ในเซเว่นนะทุกคน ก็ อากาศอยู่นอก <coughs> ค่อนข้างที่จะร้อนนะแต่เข้ามาในนี่ก็อากาศเย็นๆทุกคนสมพอนะลูกค้าที่เข้ามาอยู่นี่ก็ แบบมาแล้วก็ได้ ความเย็นกลับไปนะทุกคนเนาะแล้วก็เข้ามาเบิ่งเลือกเบิ่งสินค้าอยู่นี่ก็มีหลากหลายนะทุกคนเนาะ นี่ อยู่หลังเลยทุกคนนี่น้องมันก็นั่งเล่นเกมอยู่เนาะ เล่นเกมหยังสาวสาวน้อย <laughs> ไอเฮ็ด YouTube เออ ตรงมาเซเว่นมาตลอดบ่ มา มาทุกมื้อตอนสวย มากินข้าวอ่ะมากินอีหยังอยู่นี่เซเว่น ซื้อข้าวกินเลือกกินเลยมันบ่อยากกินหยังก็ซื้อกินบ่ อ๋อมาทุกมื้อเนาะน้องเรียนอยู่ไสนี่ <coughs> สาธิต <coughs> เรียนม.ใดละปบ่มหนึ่งละ จักปีแล้วนี่ สิบปีละมหนึ่งละโอ้ นี่เนาะทุกคนเนาะเพิ่นก็มาทุกมื้อเนาะบ้านอยู่นี่บ่อยู่แถวใกล้ๆนี่บ่ บ้านอยู่ไกลเฮาอยู่บ้านไส เอานาไซทองพุ่นอันนี้ถ้าถ้าพ่อมารับบ่แม่มารับบ่ อ๋อแม่มารับแม่เฮ็ดเวียกอยู่ไส อ๋อเป็นอาจารย์แต่ว่า บ่ได้สอนอยู่นี่หรอ แม่สอนอยู่บ่อนหนึ่งแต่ว่าลูกมาเรียนอยู่พี่ <coughs> เป็นหยัง <laughs> โอเคนะทุกคน น้องชื่อหยังก่อน อาลิซา อาลิซา นี่ทุกคน มันกำลังเล่นเกมอยู่เนาะ <laughs> เนี่ยทุกคนนะ บรรยากาศก็มี น้องๆแล้วก็มีหลายคนที่เข้ามาอยู่ที่เข้ามาใช้บริการเว็บเซเว่นนะทุกคน <coughs> ผู้จัดการอยู่นี่ก็น่าจะเป็นคนไทยนะทุกคนเนาะ ผู้จัดการร้านเนาะ ดูแลเกี่ยวกับอ่า เครื่องเนาะเครื่องในเซเว่นนะทุกคนเนาะ อันนี้สาขาที่สามนะทุกคนนะ ก็เพิ่นเปิดมาประมาณเกือบ เป็นเดือนแล้วเนาะเกือบสองเดือนละเดือนเดือนกว่าทุกคนเนาะ ก็ผลตอบรับก็ลูกค้าค่อนข้างที่จะหลายทุกคนเนาะ โอเคนะคลิปคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะทุกคนนะผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะว่าอ้นสิพาไป บ่อนใดเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนบ๊ายบาย